นกจะมาบอกผลของการเดิน 10,000 ก้าวในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาของนกนะคะ น้ำหนักลดลงไปประมาณ 3 กิโลกว่าๆปัญหาเรื่องปวดข้อปวดเข่านะคะ อาการชาอาการตะคริว เวลาที่ลุกนั่งเปลี่ยนท่าเนี่ยกระดูกข้อเข่าลั่นกรอบกรอบแกรบแกรบเนี่ยหายไปนะคะ อาการปวดเนื้อปวดตัวนะคะ นกอาจจะต้องกินยาแก้ปวดลดการอักเสบของกล้ามเนื้อ ยาคลายกล้ามเนื้อเนี่ยอย่างน้อยวันละครั้งนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยนกเลิกกินแล้วนะคะ รู้สึกว่าผิวพรรณหน้าตา เปล่งปลั่งสดใสขึ้น ในเวลากลางคืนเนี่ย นกหลับได้ลึกแล้วก็หลับได้ยาว ในเรื่องของระบบขับถ่ายค่ะ ทุกเช้าเนี่ยนกจะถ่ายปกติเลยทุกเช้านะคะ ท่านผู้ชมเรามาสู่ EP ที่ 3 ของการเดิน 10,000 ก้าวแล้วนะคะ EP ที่ 1 เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องบรรยากาศในการเดินของนกนะคะ เดิน 10,000 ก้าวของ EP ที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของประโยชน์ของการเดินส่วน EP นี้เป็น EP ที่ 3 นะคะ นกก็จะมาบอกเทคนิคนะคะ ในเรื่องของการเดินของนกเองนะคะ นกจะมาบอกผลของการเดิน 10,000 ก้าวในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาของนกนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับนกนะคะ 1. น้ำหนักลดลงไปประมาณ 3 กิโลกว่าๆนะคะ 2. ปัญหาเรื่องปวดข้อปวดเข่านะคะ อาการชาอาการตะคริว เวลาที่ลุกนั่งเปลี่ยนท่าเนี่ยกระดูกข้อเข่าลั่นกรอบกรอบแกรบแกรบเนี่ยหายไปนะคะ อาการปวดเนื้อปวดตัวนะคะ นกอาจจะต้องกินยาแก้ปวดลดการอักเสบของกล้ามเนื้อ ยาคลายกล้ามเนื้อเนี่ยอย่างน้อยวันละครั้งนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยนกเลิกกินแล้วนะคะ ก็คือมันรู้สึกว่าสบายขึ้นนะคะ ไม่มีปวดเนื้อปวดตัวนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายเราเกิดความยืดหยุ่นนะคะ ก็เลยทำให้อาการปวดเนื้อปวดตัวเนี่ยดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าผิวพรรณหน้าตาเปล่งปลั่งสดใสขึ้น นอกจากนี้เนี่ยในเวลากลางคืนเนี่ยนกหลับได้ลึกแล้วก็หลับได้ยาวและที่สำคัญในเรื่องของระบบขับถ่ายค่ะ ทุกเช้าเนี่ยนกจะถ่ายปกติเลยทุกเช้านะคะ จากที่เมื่อก่อนนะคะ บางวันอาจจะถ่าย บางวันอาจจะไม่ถ่าย แต่ถ้าณตอนนี้เนี่ยนกถ่ายทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ท่านผู้ชมแนะนำในเรื่องของการดื่มน้ำเยอะๆค่ะ อย่างน้อยวันละ 2 ลิตรถึง 3 ลิตรเลยนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของการระบบไหลเวียน ระบบเผาผลาญ ระบบขับถ่ายนะคะ ในเรื่องของผิวพรรณ การเดินก็สำคัญ น้ำก็ต้องดื่มเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราติดตาม EP ต่อไปเลยค่ะ ครั้งแรกเลยเนี่ย นกอะ นกจะต้องเดินให้ได้ 10,000 ก้าว ภายใน1 cycle เลยก็คือ1รอบเนี้ยนกจะเดินให้ได้เลย 10,000 ก้าว เพราะนกอยากรู้ว่า นกจะใช้เวลา ประมาณนะคะ กี่ชั่วโมงนะคะ ซึ่ง ระยะเวลาตรงนี้นกว่ามันก็จะบวกลบใกล้ๆกันนะคะ ก็ทุกคนเนี่ยอาจจะ ถ้าไม่มีในเรื่องของนาฬิกาจับ เวลาก็ ใช้เทคนิคนี้เลยก็ได้ค่ะ 10,000 ก้าวบวกลบ1ชั่วโมงครึ่งนะคะเราตีไป1ชั่วโมงครึ่งเลยค่ะแล้วก็อาจจะเพิ่มจากนั้นไปสักเล็กน้อยได้นะคะการเดินนะคะทุกคน มันมีหลาย step ด้วยนะคะ สำหรับการเดินแบบ warm up หรือว่า cool down นะคะก็เหมาะกับนักออกกำลังกายนะคะหรือว่าเพิ่งหัด เดินหรือหัดออกกำลังกายนะคะเหมาะกับมือใหม่ค่ะลองจับชีพจรดูนะคะชีพจรของนกจะอยู่ในช่วง 84 ถึง 101 ครั้งนะคะต่อนาทีนะคะสำหรับเลเวลที่2นะคะ ช่วยในเรื่องของการเพิ่มความอึดให้กับร่างกายนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการดึงไขมันเก่าออกมาใช้นะคะก็คือจุดประสงค์ของนกที่นกหาข้อมูลต่างๆเนี่ยก็คือนกอยากได้ในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะอยากในเรื่องของในเมื่อเรา อย่าให้ได้เสียประโยชน์อะในถ้าเราทำอะไรแล้วเราต้องมีผลลัพธ์และมีเป้าหมายนะคะ ในส่วนของเลเวลที่2เนี่ยถ้านกต้องการในเรื่องของความอึดของร่างกายด้วยต้องการในเรื่องของการลดน้ำหนักในเรื่องของการดึงไขมันเก่าออกมาใช้ด้วยนี่นะคะนกจะต้องเดินนะคะเพื่อที่ให้ชีพจรของนกนะคะอยู่ในช่วง101 ครั้งถึง118 ครั้งต่อนาทีนะคะ เราก็จะช่วยในเรื่องของ เพิ่มความอึดให้กับร่างกายด้วยช่วยในเรื่องของการดึงไขมันเก่าออกมาใช้ด้วยนะคะ แล้วก็ระยะเวลาเท่าไหร่ระยะเวลาที่ใช้นะคะคือก็ประมาณอย่างขั้นต่ำโดยเฉลี่ยเลยก็อยู่ที่40 นาทีนะคะถึง1ชั่วโมง สำหรับเลเวลที่3นะคะจะเพิ่มความอึดให้กับกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ ชีพจรนะคะชีพจรช่วงนี้ของนกนะคะก็จะอยู่ในช่วง118 ครั้งถึง135 ครั้งต่อนาทีนะคะ สำหรับเลเวลที่4นะคะ เป็นการเพิ่ม สมรรถภาพให้กับร่างกายนะคะถ้าในเลเวลที่4เนี่ยชีพจรของนกนะคะการจับชีพจรของนกนะคะในช่วงระหว่างการเดินหรือการออกกำลังกายนะคะจะอยู่ในช่วง135 ครั้งถึง152 ครั้งต่อนาทีนะคะ เรามาถึงเลเวลสุดท้ายแล้วนะคะเลเวลที่ 5 นะคะ ซึ่งสำหรับเลเวลเนี้ยเหมาะนะคะ เหมาะกับใคร เหมาะกับมืออาชีพนะคะ เหมาะกับมืออาชีพเลย ถ้าอาชีพน้อยๆอย่างเราเนี่ยอย่าพึ่งนะคะ ท่านผู้ชมอย่าพึ่งนะคะ ในเรื่องของการเดินหรือการออกกำลังกายสำหรับเลเวลนี้เนี่ยค่ะชีพจร ของนกจะอยู่ที่ 150 ถึง 170 ครั้งต่อนาทีเลยนะคะ ส่งอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้ กับเราได้นะคะ ถ้าหากว่าร่างกายเรายังไม่แข็งแรงพอนะคะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่า อัตราการเต้นของหัวใจนะคะ สัมพันธ์กับ การออกกำลังกายนะคะ การที่คนเรานะคะ น้ำหนักจะลดลงไป 1 กิโลนะคะ 1 กิโลกรัมนะคะ ต้องใช้พลังงานนะคะพลังงานของร่างกายที่เราใช้ในแต่ละวันเนี่ยแหละค่ะ 7,700 กิโลแคลอรี่ น้ำหนักเราจะหายไป 1 กิโลนะคะ ก็มาเข้าสู่วิธีการใช้จริงของนกเลยนะคะ การออกกำลังกาย ที่ได้ยืนยาวที่สุดนะคะ เราสามารถทำได้ไปตลอดชีพเราเลย การออกกำลังกายฉันจะต้องกินเหมือนเดิม ก็คือในเรื่องของการกินเนี่ยนกต้องกินปกตินะคะ หลังจากที่นกรู้แล้วว่า สิ่งที่กินเนี่ยนกต้องกินปกติ อันที่สองเนี่ยนกรู้ว่า น้ำหนักที่หายไป 1 กิโลเท่ากับ 7,700 กิโลแคลอรี่ใช่ไหมคะ นกก็มาดูก่อนว่าแต่ละวันนะคะ แต่ละวันเลยเนี่ย อาหารที่นกชอบแล้วกินสม่ำเสมอกินเป็นประจำมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งของนกเนี่ยวันหนึ่งโดยเฉลี่ยแล้วนะคะ นกก็กินวันละประมาณ 1,400 1,500 กิโลแคลอรี่ต่อวันนะคะ นี่ก็คือคร่าวๆนะคะ จากดูที่อาหารการกินของเรานะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าแต่ละวันเนี่ย พลังงานที่เราใช้นะคะ ประมาณกี่แคลอรี่นะคะ ก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ในใจก่อนนะคะ แล้วก็เราก็มาในเรื่องของการเดินเลยนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการเดินเนี่ยนก คิดว่าไม่ว่าเราอายุขนาดไหนนะคะ มันก็แค่เดินอะเนาะแต่พอเราอายุมากขึ้น การเดินมันก็จะแตกต่างกันไป แต่มันทำให้เรามีโอกาสที่จะได้ออกกำลังกายแบบเนี้ยไปตลอดชีวิตเลยนะคะ ปัญหาของนกที่นกเจอก็คือเริ่มมีปัญหาในเรื่องของข้อเข่านะคะ พอเหยียดขาแรงๆปุ๊บจะรู้สึกมีตะคริวนะคะ ลุกนั่งเปลี่ยนท่าปุ๊บก็จะมีเสียงกรอบกรอบแกรบแกรบกรอบกรอบแกรบแกรบที่เข่านะคะ การเดินของนกนะคะ อย่างที่บอกวัยของนกก็คือ 51 ปี ในเรื่องของการ warm up หรือว่า cool down ก็คือหัด ชีพจรนะคะ ในเรื่องของอัตราการเต้นของหัวของในเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ ของนก นะคะของนกนะคะ จะอยู่ที่ 84 ครั้งถึง 101 ครั้งต่อนาที แล้วก็ถ้าหากว่านกต้องการในเรื่องของความอึดให้กับร่างกาย ในเรื่องของสุขภาพด้วย ในเรื่องของ การลดน้ำหนักด้วยนะคะ นกจะต้องเดินให้ชีพจรของนกเนี่ยอยู่ในช่วง 101 ถึง 118 ครั้งต่อนาที ต้องบอกท่านผู้ชมว่าอายุขนาดนกนะคะ แล้วนกต้องการเพิ่มความแข็งแรงให้กับหัวใจของนกเองนะคะ นกต้องเดิน ให้ชีพจรนะคะ อยู่ในช่วง 118 ครั้งถึง 135 ครั้ง ต่อนาทีนะคะ ตอนนี้นะคะ วัตถุประสงค์ของนกเนี่ย ก็จะมี 3 อย่างด้วยกัน ก็คือ 1 ในเรื่องของสุขภาพ 2 ในเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะ แล้ววิธีการเดินทั้ง 3 เลเวลของนกเนี่ย เดินอย่างไรนะคะ เรามารู้ในเรื่องของวิธีการเดินของนกเลยนะคะ 1 ในเรื่องของการเดิน warm up หรือว่า cool down นะคะ นกก็ใช้เทคนิคการเดินเร็วนิดนึงนะคะ การเดินเร็วนิดนึงนะคะ เป็นการ warm up หรือว่า cool down นะคะ แล้วก็ในส่วนของเลเวลที่2นะคะ ว่านกเดินอย่างไรนะคะ ตอนแรกเนี่ยนกก็ ไม่รู้ละค่ะว่าเอ๊ะเราจะเอาความรู้สึกไหนนะคะ ในเรื่องของการเดินในเลเวลนี้ มีคนทำให้รู้สึกว่า โทรไปไม่รับโทรศัพท์ โทรไปไม่รับโทรศัพท์นะคะ แล้วช่วงนั้นเนี่ย นกก็เลยมาเรื่องของการเดิน ในส่วนของเลเวลที่2จำไว้เลยนะคะ ท่านผู้ชม เดินแบบ โมโหอะค่ะ ฉับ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  เราจะได้ heart rate นะคะเราจะได้ชีพจรอยู่ในช่วงสำหรับนกนะคะ ตอนนั้นเนี่ยอยู่ในช่วง 100 อาจจะยาวบวกบวกไปถึง 120 นิดๆเลยค่ะนะคะ ก็คือเราสามารถจำความรู้สึกนี้ ถ้าหากว่าเราเอ๊ะ ฉันจะเดินให้ ชีพจรของฉันอยู่ในช่วงในเรื่องของการ burn ไขมัน ดึงไขมันเก่าออกมาใช้เนี่ย เราจะต้องเดินลักษณะแบบไหน เดินเหมือนชับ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 เดินเหมือนแบบว่า กึ่งกึ่งโมโหนะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบโกรธปี๊ดนะคะท่านผู้ชม เราจะได้ทั้งสองช่วงเลย เราจะได้ในเรื่องของการ burn ไขมันก็คือดึงไขมันเก่าออกมาใช้ ทั้งในเรื่องของการเพิ่มความแข็งแรงให้กับหัวใจเลยนะคะ อย่างที่บอกท่านผู้ชมไปนะคะ ครั้งแรกเลยเนี่ย นกเดิน 10,000 ก้าวเลยค่ะ ไซเคิลเนี้ยหนึ่งรอบเนี่ยนกเดิน 10,000 ก้าวเลยนะคะ นกใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งบวกลบนะคะ นกให้ชั่วโมงครึ่งบวกลบ ขึ้นอยู่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า เราเดินชับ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 มีอารมณ์ตรงนั้นอะเยอะ มันก็จะใช้เวลาน้อยลง แต่ถ้าเกิดว่าอารมณ์ตรงนั้นอะของเราน้อยลง เราก็จะใช้เวลามากขึ้นนะคะ ท่านผู้ชม ส่วนในเรื่องของการชั่งน้ำหนักอะค่ะท่านผู้ชม เราจะชั่งทุกวันก็ได้ เราจะชั่งอาทิตย์หนึ่งชั่งทีนึง หรือว่า 10 วันชั่งทีนึงก็ได้ค่ะ สำหรับนกนะไม่มีผลกระทบอะไร เพราะว่านกมีเป้าหมายระยะยาวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของการลดน้ำหนักเนี่ย นกไม่ได้ต้องการน้ำหนักที่ลดลงฮวบฮาบนะคะ ด้วยหนึ่งก็คือนกอะอายุเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ต้องการในเรื่องของความแข็งแรง แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเราเดินในระยะยาวแน่นอน นกก็เลยไม่ได้มองในเรื่องของการลดน้ำหนักแบบฮวบฮาบนะคะ อย่างสมมุติว่านกอยากจะได้สักเดือนหนึ่งนะคะ หรือว่า 2 เดือนประมาณสักโลครึ่งถึง 2 กิโลก็พอในเรื่องของนกนะคะ ก็หลังจากเดิน 10 วันท่านผู้ชมรู้ไหมว่านกน้ำหนักหายไปเท่าไหร่ น้ำหนักของนกหายไปประมาณนะคะ ประมาณ ครึ่งกิโลค่ะ <laughs> ครึ่งกิโลนะคะ ดีไหมก็คือ นกไม่ได้ท้อเลยนะ นกจะให้กำลังใจตัวเอง คิดมากก็แค่เดินน่ะ โอ้โห แค่เดินอย่างเดียวนะ แล้วก็เดินในบ้านเราด้วย น้ำหนักยังต้องหายไปตั้งครึ่งกิโล โดยปกติถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย น้ำหนักขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าของนกอะน้ำหนักตั้งต้นเลยในเรื่องของการลดน้ำหนักเนี่ย ก่อนที่จะมาในเรื่องของการออกกำลังกายโดยการเดินเนี่ย60 บวกบวกนะคะ60 นิดๆค่ะ 10 วันเนี่ย หายไปครึ่งกิโลดีใจแล้วนะคะ ดีแล้วแหละ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลย น้ำหนักเราขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้น นกก็มาทบทวนในเครื่องขบวนการเดินของนกอีกรอบหนึ่งว่า ถ้าเราต้องการน้ำหนักที่ ลดลงเร็วกว่านี้นิดนึงได้ไหมนะคะ ได้สิทำไมจะไม่ได้ เรามาดูว่าน้ำหนักที่หายไปครึ่งกิโลแปลว่า 10 วันที่ผ่านมาเนี่ย พลังงานที่เราใช้เพิ่มขึ้นนะคะ 3,500 กิโลแคลอรี่ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ เพื่อที่ต้องการให้น้ำหนักเนี่ยลดลงอีกนิดนึงนะคะสำหรับนกก็ใช้วิธีในเรื่องของจากที่การเดิน 10,000 ก้าว ใน ชั่วโมงครึ่งบวกลบอย่างเงี้ยค่ะ อย่างน้อยขั้นต่ำของนกอะ แต่ละรอบของการเดินจะอย่างน้อย 40 นาที แต่โดยปกติแล้วที่สม่ำเสมอของนกเลยเนี่ย ก็คือ 10,000 ก้าวเลยนะคะ มันทำให้กระบวนการเผาผลาญเนี่ยต่อเนื่องนะคะ มันก็จะส่งผลทำให้น้ำหนักของเราเนี่ยลดลงเร็วขึ้นนะคะ ร่างกายมีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ นกก็ออกเพิ่มนะคะ นกเดินเพิ่มอีกวันละประมาณ 40 นาทีนะคะ 40 นาที ซึ่งถ้า 40 นาทีของนกเนี่ยก็จะประมาณ 4,000 ก้าวนะคะ นกลืมบอกไปว่า ชั่วโมงครึ่งบวกลบของนกเนี่ยจะได้ 19,000 แล้วก็ถ้า 40 นาทีของนกเนี่ยจะได้ประมาณ 4,000 ก้าวนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะ นกก็อาจจะ 10,000 บ้างนะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่มอีก 4,900 บ้าง บางวันนะคะ ไม่ได้ทุกวันในส่วนของเพิ่มเนี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีเวลานกก็จะทำแบบนี้ค่ะ 19,000 นะคะ บวกกับช่วงอาจจะหาเวลาอีกช่วงหนึ่งอาจจะประมาณอีก 4,900 นะคะ ใช้เวลาตั้งแต่ 19 กุมภานะคะ จนถึงวันที่ 2 ที่ 3 เมษาเนี่ยค่ะ น้ำหนักนกหายไปจริงๆแล้วเนี่ยเกือบ 3 กิโลเลยนะคะ อาจจะแตะ 3 กิโลด้วยซ้ำนะคะ น้ำหนักนกเหลือ 57 ครึ่งนะคะ ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แตะ 56 ด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย นกหยุดเดินมาตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันที่ ถ่ายคลิปวันนี้นะคะ วันนี้ก็คือวันที่ 15 พฤษภาคม นกไปเตะเก้าอี้นะคะ นิ้วก้อยมันน่าจะร้าวอะค่ะ มันปวดมันบวม แล้วเราใส่รองเท้าอะ มันปวดนะคะ ตอนนี้นกก็เลยหยุดเดินก่อน แต่น้ำหนักล่าสุดของนกเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วง 57 ครึ่ง 57.30 อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในช่วงประมาณนี้อยู่นะคะ เพราะว่าเรายังใช้เทคนิคในเรื่องของการกินของเราเหมือนปกตินะคะ มันก็เลยไม่ได้ไปรบกวนในส่วนของน้ำหนักสักเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมนะคะ มี อยากเอาอย่างนี้อย่าบอกว่ามีปัญหาเลยนะ อยากมีสุขภาพหรือว่าอยากใช้เทคนิคที่นกใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะก็สามารถเขียนในเรื่องของน้ำหนัก อายุนะคะ แล้วก็โรคประจำตัวด้วยก็ดีค่ะ แล้วก็อาหารนะคะ อาหารในแต่ละวันนะคะ ที่ท่านผู้ชมทานมีอะไรบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวนกเนี่ยจะมาประเมินเบื้องต้นให้คร่าวๆนะคะ ฝากข้อมูลไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะคอแห้งแล้วค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ